นะครับ มันมีมาเป็น
อืม
สี่ห้าร้อยปีแล้วฮะ
อืม
วิธีการ
อืม
เนี้ย
ครับวันนี้อาจารย์ก็ได้ได้วัดพลังพุทธคุณของพระแต่ละองค์ที่อยู่ที่นี้เนาะแสดงว่าได้ผ่าน
ครับ
พิธีผ่านอะไรมานะครับมีพลังพุทธคุณทุกพระองค์
วิธีการปลุกเสกครับครับ
เนาะที่ท่านให้มาแล้วก็ สมเด็จนางพญานี่ในไหนี้อาจารย์ก็บอกว่าถึงยุคของท่านเป็นสมเด็จนางพญาแท้ที่ได้มาจากวัดนางพญาเพราะผมก็บอกแล้วว่า
แต่ร้อนเอง
อาจารย์ท่านได้มาจากวัดจริงๆคนอื่นมันจะพูดยังไงไม่รู้อาจารย์บอกอย่าไปสนใจมันเพราะท่านรู้ว่าท่านเอามาจากไหน นะครับเพราะนั้น
ใช่
อืมนะครับ
มันมันไม่ใช่ของ
แล้วท่านทุบหายเองด้วยเนี่ย
อืมอืม
เนี่ยทุบหายเอง
มันไม่ใช่ของเก๊นะเนี่ยมันของแท้
ครับอืมอืม
เออทุบหายเอง
นี่
เพราะเรา
วาง
เอ่อ พิสูจน์ด้วยการเอ็กซเรย์ค่า เคมี ธาตุในองค์พระ มันจะออกมา เป็น เป็น เป็นในระดับของของแท้เนี่ยนะฮะ
อืม
ที่เปรียบเทียบกับของแท้
อืม
ที่เรามีอยู่ของแท้อยู่แล้วอันนี้ก็โอเคมัน
ครับ
มันออกมาข้อมูลแบบเดียวกันนะฮะแล้วเรา
อืม
ส่องทางกายภาพโดยกล้องจุลทรรศน์ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมันก็เป็นข้อมูลที่
อืม
ที่แท้
อืม
ที่ทันท่าน
อืม
ครับครับ
ครับนะครับนี่ก็ใครที่ได้ไปก็สบายใจได้นะครับนางพญาของเรามันหาไม่ได้อยู่แล้วท่านได้ไปถือว่าเป็นวาสนาโชคดีเนาะ
อืม
นั่นก็เอาไปขึ้นคอกันนิมนต์กันให้ดีของดีพิโลกหายากนะครับ อืมติดมา
อาจารย์เลย